ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะฟ้าก็จะมากินยำเห็ดเข็มทองเองนะคะ ซึ่งเป็นยำใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ บอกเลยว่าแซ่บจัดจ้านถึงใจแน่นอนจ้าก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe ให้ฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็อย่างยังพูดไม่จบนะคะ ทุกคนคืออาจจะมีเสียงรบกวนบ้างเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าข้างบ้านนะคะเขาทำบ้านอยู่เนาะอ่ะไปเราไปกินดีกว่าค่ะ
Okay.
จะบอกว่าเห็ดเข็มทองนะคะ เป็นอุปสรรคของคนจัดฟันมากๆเลยค่ะ ใครเป็นแบบฟ้าบ้างเอ่ยที่แบบว่าเห็ดเข็มทองจะไปพันกับเหล็ก <laughs> แต่ว่าของโปรดเราทำความสะอาดได้จ้ะ เห็ดเข็มทองทอดทุกคน ฟ้าไม่ผสมแป้งเลยนะคะ แล้วมันชุ่มฉ่ำกับน้ำมากเลยนะคะ เห็ดเข็มทองคือดีต่อใจ อร่อย เวลาฟ้ากินเห็ดทอดอะทุกคน ฟ้าชอบเอาเห็ดทอดนะคะ ไม่ต้องคลุกกับแป้งเลยทุกคนทอดไปเลยนะคะ แล้วมันจะมีความกรอบของตัวเห็ดอยู่แล้วใช่ไหม แล้วฟ้าก็ชอบเอาแม็กกี้นะคะ ใส่แล้วก็โรยพริกไทยนะคะ รสชาติจะเหมือนแมลงทอดมาก และนี่ก็เป็นครั้งแรกของฟ้านะคะ ที่เคยกินยำเห็ดเข็มทองแบบใส่น้ำปลาร้านะ ปกติก็จะกินยำเห็ดที่แบบว่าไม่ได้ทอดนะ นี่คือแบบเป็นเห็ดทอดไง อร่อยมาก เอาจริงทุกคนตอนนี้ฟ้าก็เริ่มอิ่มแล้วนะ เพราะว่าก่อนหน้าที่ฟ้าจะถ่ายคลิปกินเนี่ย ฟ้าถ่ายคลิปของเซเว่นมาไงแล้วแบบ อิ่มค่ะใดๆก็ตามแต่อุปสรรคย่อมมีเสมอค่ะ หอมแดงคืออร่อยมาก อิ่มมากๆบอกเลยว่าอิ่มมากๆทุกคน โอเคทุกคนถ้าคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe ฟ้าด้วยนะคะแล้วกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ที่สำคัญทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะว่าเราฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้พลาดนะวันนี้ก็อิ่มมากๆแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะไปแล้วคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บ